สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะพี่นะสำหรับช่วงเช้าของวันเสาร์ครับผม ราคา สองร้อย บาทครับผมทุกรายการเลยครับผม ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม แต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ครับผมอ่าวันนี้โปรโมชั่นเหมือนเดิมนะพี่นะสามร้อยบาทครับผม พร้อมส่งเลยนะพี่นะ ช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับผม แล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่นี้ลองรับอ่าเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะถูกใจองค์ไหนก็ทักไลน์หรือว่าโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สามร้อยบาทนะพี่นะจับคู่กันมาได้เลยครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงปู่ปานนะพี่นะ นี่ วัดอะไรเนี่ย วัดปานประสิทธารามนะพี่นะนี่ตำบลคลองด่านนะพี่นะปีสองห้าสองหนึ่งครับผมเหรียญเนื้อหาเก่าๆนะพี่นะนี่ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ปานครับผมนี่ครับ นี่มีตอกปอปานะพี่นะเนี่ยครับ นี่ได้เหรียญเก่าๆมาเลยนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะพี่นะนี่ นี่ครับ วัดปานประสิทธารามนะพี่นะตำบลคลองด่านปีสองห้าสองหนึ่งนะพี่นะ นี่ครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่งครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่สอง นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่สองนะพี่นะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะพี่นะสององค์สามร้อยบาทโปรโมชั่นช่วงเสาร์อาทิตย์อีกเหมือนเดิมครับผมนี่ นี่ครับผม รายการที่สองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สาม เป็นเหรียญอ่าพ่อท่านคล้ายนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายครับผมนี่ นครศรีธรรมราชครับผม นะครับรายการที่สามครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สี่เป็นเหรียญหล่ออ่าชินราชนะพี่นะ นี่ รายการที่สี่เป็นเหรียญหล่อ ชินราชครับผมนี่ ครับรายการที่สี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นปิดตาอ่าเป็นพิมพ์ปู่ยิ้มนะเป็นพิมพ์ปู่ยิ้มครับผมรายการที่ห้านี่เป็นปิดตา เป็นพิมพ์ปู่ยิ้มรายการที่ห้าครับผมรายการนี้ นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ห้าครับผม ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดกลีบบัวล้อมรอบนี่ แต่ไม่ใช่ก้นลายเซ็นนะอันนี้เขาน่าจะอุดอ่ามวลสารมานะพี่นะนี่ และองค์นี้เป็นรายการที่หกครับผมนี่ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเป็นอ่ากลีบบัวล้อมรอบนะพี่นะ นี่ นี่ครับนี่เขาอุดมวลสารมานะครับนี่ นี่ครับผม อ่า สองร้อยบาทครับผมรายการที่หกครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอรายการที่เจ็ด นะครับ นี่จะเป็นพระซุ้มกอรายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับรายการที่เจ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่แปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม นี่ รายการที่แปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม นี่ครับรายการที่แปดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เก้า อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่คำบุนะพี่นะ นี่รายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงปู่คำบุครับผม นี่ครับ อ่าส่งน้ำห้าสองนะพี่นะ นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่คำบุครับผม นะครับรายการที่เก้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบ อันนี้เป็นเหรียญอ่าหลวงพ่อผางนะพี่นะ นี่รายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับผม ครับรายการที่สิบครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเอ็ดครับผม นะครับรายการที่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสองครับผม ครับรายการที่สิบสองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสามครับ ครับรายการที่สิบสามครับผมสองร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบสี่ครับผม ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็จับคู่กันมาได้เลยนะพี่นะอ่าจับคู่วันนี้ก็คู่ละสามร้อยนะพี่นะอ่าแต่ถ้าองค์เดียวก็สองร้อยพร้อมส่งครับผมคู่ละสามร้อยนะพี่นะจับคู่กันมาได้เลยครับผม พร้อมส่งมีเก็บเงินปลายทางครับผม นี่ครับ เป็นพระสมเด็จ หมายเลขสิบสี่ครับผมองค์นี้สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบห้าครับผม ครับหมายเลขสิบห้าครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่สิบหกครับผม นี่ เป็นเหรียญอ่า ทรงน้ำเต้านะพี่นะนี่เป็นเหรียญส่งน้ำห้าหนึ่งลังกาสุกะครับผม หมายเลขสิบหกนะพี่นะเหรียญนี้ นี่ครับหมายเลขสิบหกครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปอ่าเป็นหมายเลขสิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียครับผมนี่วัดบ้านด่านนะพี่นะ จังหวัดปราจีนบุรีครับผมนี่ รายการนี้เป็นหมายเลขสิบเจ็ดครับผม นะครับหมายเลขสิบเจ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนหมายเลขสิบแปด เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนหมายเลขสิบแปดครับผม ครับหมายเลขสิบแปดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีครับผม นี่หมายเลขสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีครับผม นะครับหมายเลขสิบเก้าครับผมสองร้อยบาทครับผมต่อไปเป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่ยี่สิบครับ นะครับหมายเลขที่ยี่สิบครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับ ครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผม อันนี้เป็นอ่าหลวงพ่อโสธร อ่าพระผงกระเบื้องนะหลังคาโบสถ์นี่ หมายเลขที่ยี่สิบสองครับผม นี่ พร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะพี่นะนี่ นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับผมพร้อมกล้องเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ เป็น พระผงกระเบื้องหลังคาโบสถ์หลวงพ่อโสธรนะพี่นะรายการที่ยี่สิบสองครับนี่ สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่ยี่สิบสาม นี่ครับ จะเป็นพระปิดตารายการที่ ยี่สิบสามครับผมองค์นี้ นะครับ นี่ สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนี่รายการที่ยี่สิบสี่ นี่ครับ นี่ครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่ยี่สิบห้า เป็นหลวงปู่ทวดอ่า ใต้ร่มเย็นปีสองห้าสองหกนะพี่นะ นะครับเป็นเหรียญใต้ร่มเย็นนะพี่นะ นี่หมายเลขที่ ยี่สิบห้าครับผมรายการนี้ สองห้าสองหกครับผม นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ